สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้คือคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์และแน่นอนว่าวันนี้นั้นเราจะมาพูดถึงไฟที่นักรบแฟร์เท็กซ์ชกกับเจ้าเสือใหญ่ เพราะว่านักรบแฟร์เท็กซ์เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ผมก็เลยพูดคำขวัญเมื่อกี้มานะครับ ไฟนี้เป็นไฟที่น่าตื่นเต้นและก็น่าจับตามองมากๆเลย คือเขาก็ต่อยไปแล้วแหละ มาวันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูว่าหลังจากจบไฟเนี่ยแฟนมวยเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เขาจะชมเจ้าเสือใหญ่ขนาดไหนว่าเจ้าเสือใหญ่นั้นมีความเฉลียวฉลาด มีความเก่ง มีความอดทน แล้วฝ่ายของนักรบแฟร์เท็กซ์เนี่ยเขาจะโดนอะไรบ้าง โดนว่าโดนตำหนิจากแฟนมวยบ้างไหม เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับผม ONE Fight Night 32 ลุมพินี ไฟที่ชกกันของนักรบแฟร์เท็กซ์ปะทะกับเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรี ก่อนไฟเนี่ยก็มีกองเชียร์ของทั้งคู่เลยนะครับ ฝ่ายเจ้าเสือใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นแชมป์โลกได้เลยนะ พอดูจากความกล้าเล่นดูเล่ห์เหลี่ยมในการชกเนี่ยก็มีสิทธิ์ไปได้ไกลอยู่เหมือนกัน ส่วนฝ่ายของนักรบแฟร์เท็กซ์เองเนี่ยก็มีเชียร์บ้าง บางคนเขาบอกว่านักรบแฟร์เท็กซ์จะสามารถชนะเจ้าเสือใหญ่ได้เปล่าอายุเยอะมากกว่า หรือแบบการที่อายุเยอะมากกว่านั้นนะทำให้มีประสบการณ์ในการชกมวยอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ที่ได้เปรียบ เพราะว่าผ่านสนามมามีอายุที่มากกว่า เคยเจอสถานการณ์ที่เยอะกว่า มันก็ต่างมุมต่างมองกันเลยนะครับ แต่พอชกกันจริงๆเนี่ยปรากฏว่ายกที่1เท่านั้น เพียงแค่57วินาที กินน้ำยังไม่ทันจะหมดแก้วเลย เจ้าเสือใหญ่สามารถชนะนักรบแฟร์เท็กซ์ได้ ผมนั่งดูวิดีโอย้อนหลังทาง YouTube นะครับ ทางช่องแดงเนี่ยต่อยกันผมบอกเลยว่าเป็นศิลปะเป็นชุดน่ะ เรียกว่า ปล่อยหมัดเป็นชุดเลย ตามนั้น ซึ่ง คู่นี้เนี่ยเป็นคู่เอกของรายการซะด้วย นักรบแฟร์เท็กซ์เนี่ยมีอายุอยู่ที่ 26 ปี มาจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ที่ผมได้พูดคำขวัญไปก่อนหน้าตามนั้นแหละ แล้วก็ต่อยกับเจ้าเสือใหญ่ในกติกาของมวยไทยรุ่นฟลายเวท ซึ่งเจ้าเสือใหญ่เนี่ยอายุ 23 ปี มาจากเมืองกรุงหรือว่ากรุงเทพนี่แหละ การแข่งขันมวยไทยคู่หยุดโลกในศึก ONE Fight Night 32 ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะว่าเจ้าเสือใหญ่สามารถชนะน็อกนักรบแฟร์เท็กซ์ได้ 57 วิ ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไป หลังจากที่ไฟนั้นจบไปเนี่ย คนมากมายต่างแห่ไปชมเจ้าเสือใหญ่บอกว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยพัฒนาการดีมากเลยนะ ดูจากทรงดูจากลวดไม้ลายมือแล้ว มีสิทธิ์ที่จะไปแชมป์โลกได้เลย อันนี้เป็นบางส่วนของคนที่ชมเจ้าเสือใหญ่ ส่วนคนที่ชมนักรบแฟร์เท็กซ์ก็มี หรือคนที่ เสนอให้ปรับปรุงก็มี เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขามีมุมมองหรือมีทัศนคติต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างไปดูกันเลยครับผมได้ไปหาความคิดเห็นของแฟนมวยเนี่ย
จากการที่
ผมสารภาพตรงๆเลยว่า ความคิดเห็นหรือว่ามุมมองส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นไปชมที่เจ้าเสือใหญ่เลย เน้นไปชมที่เจ้าเสือใหญ่มากกว่า ไม่ค่อยมีใครมาตำหนินักรบแฟร์เท็กซ์เท่าไหร่ มันก็มีบ้างบางคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งของนักรบแฟร์เท็กซ์ก่อนแล้วกันนะครับ บอกว่ามีเพียงมุมมองความคิดเห็นเดียวเท่านั้นที่ผมหาได้ นั่นก็คือ เมาไวไปรบเอ้ย ความคิดเห็นนี้เขาหมายถึงว่านักรบบางทีนักรบแฟร์เท็กซ์เนี่ยอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่พลาดดิประมาทหรือเปล่า บอกประมาทก็ไม่ได้ บอกว่าจังหวะมันโดนดีกว่าจังหวะนั้นมันโดนอาวุธของเจ้าเสือใหญ่ก็เลยเหมือนกำลังเมาอยู่ก็เลยแพ้คอมเมนต์เขาก็จะ สื่อถึงประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้เลย แค่นี้แหละที่ผมเจอ ในส่วนของ ฝั่งนักรบแฟร์เท็กซ์ทีนี้ครับทุกคนไปดูฝั่งของเจ้าเสือใหญ่พระเอกของเรากันในไฟนี้ ชนะน็อกได้เพียง 57 วินาที คือว่ามันก็เร็วอยู่นะ แล้วก็เจ้าเสือใหญ่เนี่ยก็มีหน้าตาอันหล่อเหลาซะด้วย <laughs> ไปดูกันครับว่าแฟนมวยนั้นเขาจะมี ทัศนคติมีมุมมองต่อเจ้าเสือใหญ่ยังไงนะครับผม ชอบน้องคนนี้จริงๆ เจ้าเสือใหญ่นายฝีมือมากๆ ก็เป็นคำชมทั่วๆไปบอกว่าเจ้าเสือใหญ่ I respect you อ่ะ ฉันเคารพคุณอ่ะ คุณนี่ฝึกหนักสุดยอดเลย เขาจะสื่อประมาณนี้ ผมพยายามทำให้มันเห็นภาพมาเนาะ ต่อมาครับ สมาธิเจ้าเสือใหญ่ยอดเยี่ยมครับ ดูจังหวะจบแกไม่รีบร้อนเตะ เพราะถ้าเตะเร็วไปนิดเดียวจะไม่โดนจุดน็อก เขารอจังหวะแขนของนักรบตกแล้วค่อยเตะจังหวะลงตัวเป๊ะ อันนี้เป็น คอมเมนต์ที่แสดงถึง เขาเรียกว่าอะไรวะ IQ มวยใช่ไหม IQ มวยของเจ้าเสือใหญ่เขาบอกว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยก็มี IQ มวยที่ฉลาดหลักแหลมนะ รู้จักท่วงทีทำนองว่าเวลาไหนควรใส่เวลาไหนควรออกประมาณนี้นะครับ ท่านต่อไปครับ ดูเจ้าเสือใหญ่ชกรู้สึกมีความสุขทุกครั้ง ดูแล้วมีพลังบวกอย่างแบบไม่ถูก เฮ้ย อย่างบอกไม่ถูก ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ใช่ แต่สำหรับผมไม่ใช่เจ้าเสือใหญ่ ทุกคนที่ชกมวย ผมดูแล้วผมรู้สึกมีความสุข นี่ดูขนาด ห้องนอนผมนั้นเนี่ยผมติดรูปไว้เลยเนี่ย นักมวยที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็มีพวกซุปเปอร์บอลพวกตะวันฉายอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรเนาะ เขาแค่จะบอกว่าเขามีความสุขที่ได้ดูแค่นั้นเองกูก็พูดอะไรไม่รู้เยอะแยะ ท่านต่อไปครับ วิญญาณการปิดเกมเจ้าเสือใหญ่เหมาะกับ ONE Championship มากๆ เฮ้ย คนนี้ชมว่ะ คนนี้มาดี คนนี้มาดี ชื่นชมน้องครับ ดูนาบิลกับนิโคว่าเด็ดขาดแล้ว มาถึงเจ้าเสือใหญ่ก็เด็ดขาดอีกคน รถถังกับทาเครุก็เด็ดขาดสุดๆ 3 นักชกไทยขอเป็นกำลังใจครับ นาบิลรถถังเจ้าเสือใหญ่ อ้าว แล้วคนอื่นล่ะ เขาอาจจะชื่นชอบในมุมของเขาก็ได้ มุมมองนี้เขาก็พยายามจะชื่นชมนะ บอกว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยมีจังหวะที่เด็ดขาด แบบเหมือนนาบิลเหมือนรถถังเหมือนทาเครุอะไรแบบนั้นเลย คมๆอ่ะ คนไทยเก่งทุกคนเชื่อผมดิ ต่อมาครับ เจ้าเสือใหญ่พัฒนามาขึ้นทุกไฟท์คล่องอาวุธคมหนักทุกลูก นาทีทองดีมาก ไม่ปล่อยโอกาสแม้แต่วินาทีเดียว เด็ดขาดมาก อนาคตค่าตัว 10 ล้านไม่ไกล ก็ดีนะครับ ก็ดี ก็ดี ถ้าถึง 10 ล้านผมก็ขอยินดีด้วยแล้วกัน ผมเชียร์เสมอแหละ เพราะว่ามันเป็นคนไทยอะเนาะ ผมก็ไม่ได้เกลียดใครเป็นพิเศษ หรือเปล่า ไม่ เราไม่ได้เกลียดใครเป็นพิเศษ <laughs> เด็กคนนี้จะเก่งขึ้นกว่านี้อีก สายตาดีต่อยฉลาด คิดแล้วทำเลย กล้าแลก อนาคตต้องมีเข็มขัดพาดบ่าแน่นอน ติดตามทุกผลงานนะเจ้าเสือใหญ่ ตามนั้นครับ ไม่ขอขยายความเพิ่ม หลังจากเจอคำว่าในอนาคตต้องมีเข็มขัดพาดบ่า เชียร์คนไทยไปให้ถึงฝั่งครับผม ต่อมาครับ น้องนิสัยดีมีน้ำใจมากครับ เห็นนักรบหน้ามืดจะหน้าทิ่ม เลยเตะช้อนหน้าแกงขึ้นมา ไม่งั้นนักรบทิ่มแน่ๆครับ ชื่นชมน้องเสือใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นคอมเมนต์ปั่นประสาทนะ บอกว่าช็อตที่นักรบกำลังจะล้มเนี่ย เจ้าเสือใหญ่ก็เตะเสยมาเลย ก็คือเตะเพื่อไม่ให้ล้มนั่นเอง แหม มีเล่นมงเล่นมุก มีจงมีโจ๊กก็ด้วย ต่อมาครับ เจ้าเสือใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ฝึกจริงหนักมาก เพราะฐานะไม่เทียมผู้อื่น จึงสร้างฐานะด้วยคำกำปั้น จะเด่นดังดี เท่าคนอื่นๆ ต้องพยายามด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ได้เขาเขียนอะไรก็ไม่รู้ ผมอ่านแล้วผมงง ผมเขาบ่นหน่อยเถอะ <laughs> ต่อมาครับ เจ้าเสือใหญ่ผมเชียร์น้องมานานละ สายตาดี ชกแม่น มีแข้งมีศอก มีความฉลาดในการออกอาวุธ และที่สำคัญน้องเขาเป็นศิษย์ร่วมสถาบันม.กรุงเทพธนบุรี มีโอกาสไปชิงแชมป์กับรถถังในอนาคตสูงมาก อุ้ย อันนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับ ถ้าไปชิงแชมป์กับรถถัง แต่สำหรับตอนนี้นะครับ ตอนนี้สำหรับมุมมองของผมยังไม่ไหวกับรถถังหรอก รถถังเขานู่นอยู่ระดับนู่นแล้ว แต่สักวันต้องมี เชื่อว่าได้ต่อยกันแน่แหละ กูต้องได้ดูอะ ว่างั้นเถอะ ต่อมาครับ ไวอย่างนินจา ยิ่งชกอาวุธยิ่งเยอะ สมองการแก้เกมหาจุดอ่อนคู่ต่อสู้ดีมาก อนาคตอาจถึงแชมป์แน่นอน เจ้าเสือใหญ่ ทุกคนเนี่ยต่างชื่นชมเจ้าเสือใหญ่ ไม่ใช่ทุกคน ผมก็ชมนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ก็ว่าเจ้าเสือใหญ่แล้วมีความเก่งมีความสามารถ เดี๋ยวเราดูว่าอนาคตจะไปได้ถึงไหนนะครับผม